จบสักทีครับไปเข้าเรื่องไอ้นี่ต่อเลยครับ
เราของเราต้องไปคุยข้างในไหมครับเนี่ย
อ่า ตรงนี้เอาสะดวกเลยครับ
ตรงนี้แหละเอาคนนี้
ตรงนี้เลย
ได้
แหละตรงนี้แหละ
ก็ได้ครับ
ครับได้ได้ตรงนี้ก็ได้
ขอไว้เลยไอ้บ๊อบมาเลย
อ่าอันนี้ไม่ต้องเล่าแล้วหรือจะ
ฟังด้วยได้ไหมคะ อันนี้
ได้
เชิญครับ
ฟังด้วยได้ไหมคะ
ครับได้ได้ได้เชิญเชิญ
ถือว่า
ขอ
เชิญเชิญ
ผัดกัน
ฝั่ง
เชิญเชิญ
ขอฝั่งทาง เจ เค ก่อนได้ครับเล่าให้ละเอียดหน่อยได้ไหมครับ
ครับมาม่า
โอ้โห
คือ
เอางี้ก่อนเลยครับ
เอาสรุปดีกว่าครับเอาสรุปดีกว่า
เอาขอขอขออย่างนี้ก่อนเลยสเปรย์อาบน้ำนะครับ
ไม่มีเหมือนกันครับ
คุณทีซี
นู่นน่ะเต็นท์อยู่ลึกอะครับ
ไม่มีอะไรเลยครับพวกผมอะครับ
เออ
ตรงไหนครับเต็นท์
ต้องต้องต้องเล่าให้ฟังอย่างละเอียดเลยเหรอ
ไม่พี่
นี่เหรอครับ
ว่าว่าอะไรครับ
เดี๋ยวสรุปดีกว่าเดี๋ยวสรุปดีกว่าพี่
เอาสรุปก็ได้เอาสรุปให้มันพอเป็นรายละเอียดที่ที่เป็นไฮไลท์อะครับ
ไม่เห็นมีเลย
พี่พี่สรุปก็ได้
ไอ้แจ็คจะเล่าใช่ไหม
พี่สรุปเอ้ยเออพี่ไม่ไม่เออพี่สรุปดีกว่า
อาติก็ได้ครับ
อ่ะ คือสรุป คือไอ้จุกเริ่มจุกจุดเริ่มต้นเริ่มจากไอ้จุกกับไอ้แจ็คไอ้ไม่ใช่แจ็คนี่นะ
แฟป่ะครับ หมอครับมีกาแฟป่ะครับหมอ
แจ็ค แอลเค
คือ
นะครับได้ยินไหม
ครับ ครับได้ยินครับ
อ่าอ่ามี
คุณเล่มมีกาแฟป่ะครับ
มีปากเสียงนะครับ
ไม่มีเลยครับจะสลบแล้วเหมือนกันครับ
ปากเสียงกันทั้งคู่ต่างฝ่ายต่างต่างกวนตีน
อ่าครับ
ก็เรื่องก็จบไปแล้วต่างฝ่ายก็ไม่มีอะไรนะ ก็เรื่องก็กวนตีนกันก็จบไปแล้วสักพักไอ้แจ็คหยิบ หลังจากนั้นห้านาทีใช้คำว่าหลังจากนั้นห้านาทีนานนะห้านาทีเนี่ยไอ้แจ็คมันไม่รู้มันคิดอะไรอยู่มันก็หยิบปากฉลามมาแทงไอ้จุกแต่จุกกระโดดหลบได้ก่อนพอรู้ไง
ครับ
มันวิ่งมาแต่ไกลเลย
หมายถึงแจ็คแจ็คหรือริปเปอร์นะครับ
ใช่
โอเคครับ
อืมเนี่ยแหละจุดเริ่มต้นแล้วมันก็มาบอกวัวว่า เดี๋ยวเจอกัน
อ่าโอเคอ่ะฝั่งแอล
อืม
เค ครับ
รู้ครับตอนนั้นผมเหม่อ ผมรู้ที่หน้าบ้านเนี่ยเอ้ย
ใช่บ๊อบมันเหม่อ อันนี้แบบสรุปเลย
หน้าบ้านเจเค ครับ
อ่าก็เล่าเล่าในฝั่ง
อืมแล้วก็มาแล้วก็
แอล เค เลยครับว่า เริ่มตีกันยังไงครับ
อ๋อเขาตามเขาทวิตตามครับไปหน้าบ้านคุยกันแล้วก็
ครับ
ได้ยินเขาว่าเอาแมงดีสัตว์แล้วก็ตีนครับแค่นั้นเลย
มีคนที่รู้ รู้เอางี้ถ้างั้นบ๊อบเป็นคนตัดสินใจใช่ไหม คือถ้าจากฟังจากเรื่องอ่ะถ้าบ๊อบไม่แย้งอะไรว่าแทง เจ เค ก่อนอ่ะยังไงแล้วเรื่องนี้มันก็ต้องตาม
น่าจะเรื่องจริงแหละครับเพราะว่าน่าจะเรื่องจริงอะครับ
ครับงั้นนั้นนั้นนั้นพี่ให้ เจ เค เสนอเลยนะบ๊อบว่า เจ เค เขาจะเล่นเท่าไหร่อ่ะ
อืม
อ่ะ เจ เค เสนอเลยครับเล่นอ่ะ
เล่นเล่นเล่นเท่าไหร่ไม่ใช่เรียกเท่าไหร่นะบ๊อบ
เล่นอันนี้เล่นก่อนนะทีละช็อตนะเล่นเท่าไหร่หมายถึงว่ากี่บัตรกี่วันเลือกเลยครับ
แจ็คมึงเคลียร์เลย
อันนี้เขาอยู่
โอ้พี่ตีดีกว่าครับ
อันดับเท่าไหร่ครับเขาอยู่อันดับเท่าไหร่
อันดับสี่ครับ
โหลสุดเลยครับพี่ของก็ไม่ค่อยมี
แต่เป็นหนึ่งในจักรพรรดิก็ขอสักร้อยใบแล้วกันนะครับ
ร้อยใบมูลค่ายี่สิบห้าล้านนะครับทางทาง แอล เค ว่าไงครับ
เยอะครับเยอะ
แล้ว แอล เค คือ แอล เค ต้องต่อรองกับเขาครับไม่ต้องมาคือผมอะแค่ยืนฟังแล้วก็ บอกคุยกันแต่ตอนนี้คุยกันก่อนนะครับ แอล เค คิดว่าจะเล่นกับ เจ เค เนี่ยไหวเท่าไหร่ครับพูดกับพูดกับพูดกับแจ็คเลยครับแล้วแจ็คบอกว่าไหวเท่าไหร่
เอาสักห้าสิบใบได้ไหมครับพี่
แจ็คแต่ไม่ต้องเรียกตังค์มันนะเอาแค่นี้พอเอาแค่บัตรมัน
น้อยไปครับ เอาแค่บัตรประกันอย่างเดียวพอผมอะ
ถ้าถ้าถ้าไม่มีสินสงครามร้อยใบทาง ไอ ซี ให้ผ่านได้นะครับแต่ถ้าทาง แอล เค คิดว่า มันเยอะไปก็ลองต่อรองเขาดูนะครับแล้วก็ได้ข้อสรุปยังไงก็เดี๋ยวรอฟังดูครับ
เอาสักห้าสิบใบได้ไหมครับพี่
เดี๋ยวผมลดให้ครับจากร้อยใบเหลือเก้าสิบเก้าใบ
ห้าสิบเอ็ด
ไอ้บ๊อบ
เพราะว่าที่ต้องเรียกอย่างนี้เพราะว่าคือคนที่ทำอ่ะเขามามาหาผมแล้วยังไม่สลดเลย
ใช่ต้องใช้คำนี้นะ เขาไม่เคยนึกถึงมึงเลย แต่มึงก็ยังเลือกที่จะโอเค ไม่
เอางี้ไหมครับบ๊อบ
ไม่ห้ามไม่ไม่อะไรเลย
พี่ว่าแปดสิบใบ ไม่มีจบไม่ไม่มีจ่ายค่าสินสงครามกัน
เจ็ดสิบได้ไหมครับพี่ ของกลางเลยแจ็ค
เยี่ย
คุยเขาเองครับแต่
เห็นบัตรประกันเป็นผัก
แต่ทาง ไอ ซี อ่ะให้แปดสิบครับ
พี่แต่แต่ผมเต็มที่กับพี่อยู่แล้วนะ ผมบอกแค่นี้เลย
เป็นกระหล่ำเหรอ
เพราะว่าที่ให้เต็มที่ให้อย่างงี้เพราะว่าทาง เจ เค เขาไม่ยอมเขาจะไม่เรียกสินสินสงครามพิ่ม
ใจเย็นครับทีซีครับใจเย็นครับ ผมกำลังต่อรองกันอยู่ครับสักครู่ครับ
รักนะครับ
อ่าแล้วแต่แล้วแต่อะเดอะเดอะ
เออเออเออ
แปดสิบก็ได้ครับอย่างที่เสนอมา
อุ้ยไม่ใช่ผมขอเจ็ดสิบครับพี่ได้ไหม
ผมชอบเลขคู่ครับขอแปดสิบแล้วกัน
แปะ infinity ไงเผื่อได้ตีกันอีกตลอดไป
ไม่จำกัดวันนะครับ
ผมเข้าใจนะครับว่ามันเป็นสิ่งที่แก๊งผมต้องรับผิดชอบอะแต่ว่าพี่ติก็น่าจะเข้าใจนะว่าแต่ก่อนผมก็ไม่ได้เป็นอย่างนี้กันอยู่แล้วอะ
ไม่แล้วกูแล้วคือมึงไม่เป็นอย่างนี้แล้วคนในแก๊งมึงเป็นอย่างนี้แล้วกูต้องเป็นอย่างนี้กับมึงปะ
ก็ใช่ไงครับพี่ผมก็เข้าผมถึงบอกไงว่าผมเข้าใจ แต่ถ้าเสร็จเจ็ดสิบใบได้ไหมครับ ผมก็เต็มที่กับพี่นะ
กูเห็นกูกูเห็นใจมึงชิบหายเลยนะเว้ยไอ้เหี้ยกูเห็นใจมึง
เสื้อแก๊งอะเสื้อแก๊ง
กูถามมาแล้วไอ้เหี้ย
ไม่แล้วมึงดูสิ่งที่มันพูดกับหน้าบ้านดิ
กูว่า มึงดูดิมึงดูดิ
โอเค มาพอดีเลย โอ้ shit
อ่ะเอาคนนี้ตัดสินใจได้มา
สวัสดีครับ
ไอ้ชักตอนนี้เอ่อกำลังคุยเรื่องบัตรประกันอยู่ ตอนเนี้ย
คือนี่ผมอธิบายให้บอสผมฟังแล้วกันคือ
แปด แปดสิบใบ
เขาเอางี้คือเล่นเล่นแบบเขาจะไม่เรียกอะไรอะตอนจบอะแต่แค่ว่าจะจุดจบของของการเล่นอะแป๊บนึงครับตัวสองดังจัด
ได้ได้ ได้ก็ได้
ก็คือเขาจะขอแปดสิบใบอะจุดจบของ story เนี่ย
เยอะไปครับ ผมไม่น่าไหวอ่ะ
ตอนแรกกูขอร้อยใบ
สักเจ็ดสิบได้ไหมพี่
ไม่แต่คำพูดที่มันมาแบบ พูดที่หน้าบ้านมันก็แบบไม่น่าลดอะจริงๆผมเอาร้อยใบก็ได้นะ
มันพูดว่าถ้าถ้าพวกถ้าพวกกูแพ้อะเดี๋ยวโดนมันต่อแน่มึงจำคำพูดที่มันทิ้งท้ายไว้ได้ไหมมึงก็น่าจะรู้มันก็ต้องตะโกนนะ
มึงก็ได้ยินอยู่ข้างมันไม่ใช่เหรอ
แฟรงหนึ่ง แฟรงค์หนึ่ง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 แฟรงค์
แบบไหนอะแต่นี่มึงรับเขาเข้ามาแล้วอะกูก็บอกอยู่ว่ากูเสียใจนะเว้ยต้องมาได้เจอคำพูดแบบเนี้ยใส่กูอะโดยที่มึงก็ไม่ทำอะไรเลยอะ เป็นเพื่อนรักมันก็ต้องคุยกันให้ละเอียดคุยให้เคลียร์ให้จบไว้ไม่ใช่ยังปล่อยให้เป็นแบบนี้ทำอะไรก็ทำได้ ถ้าคุยจบแต่ตอนแรกสงครามไม่ได้เกิดเลย มันไม่มีทางที่จะเกิดด้วยซ้ำ
เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ยอย่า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 กอดอย่ากอดบอสผมครับพอครับ
คือนั้นเอางี้ไหมครับบ๊อบตอนนี้บ๊อบมี story กับทาง
ใช่ใช่
แล้วก็เอใช่ไหม
ผมผมมีผมมีอยู่ด้วยครับ
อันนั้นอย่างนี้จะสรุปให้ฟังคือเล่นแปดสิบใบ เอส เอ กับ เอ เดี๋ยวทาง ไอ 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 ซี จะเรียกมา ที ซี จะเรียกมาคุย
ไม่แต่ถ้าผมแพ้เขาผมก็ต้องเสี่ยงนะครับ
ไม่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ที ซี จะเรียกมาเจรจาให้ครับ แล้วก็เดี๋ยวจบ story ระหว่าง JK กับ LK ทั้งสองแก๊งจะได้ protect แต่ต้องเล่นแปดสิบใบโอเคไหมครับฝั่งระหว่าง เอ กับ เอส เอ เดี๋ยวทาง ที ซี จะรับผิดชอบต่อคือจะเรียกมาคุย
ผม คุยแล้วเขาถอนมาแล้วครับ
ถ้าเราถอดไปแล้วก็เนี่ยครับ ก็เดี๋ยวจบจากสองคนนี้สองแก๊งนี้ก็จะ protect ต่อ ดูจากทรงแล้วทางทาง JK ก็ไม่ยอมต่ำกว่าแปดสิบแล้วครับ
คือเขาพูดเขาพูดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ
มันไม่ไม่สวยมันไม่ดี
ทางชักว่าไงครับ ชักคิดว่าแปดสิบกับตอนจบไม่ต้องเรียกอะไรอีกเลยนะ
อยากได้สักเจ็ดสิบได้ไหมครับ
คุยกันต่อเลยครับงั้น
มึงไม่ได้โดนลุมแล้วชักเข้าใจไหมมึงไม่ได้มี story อื่นแล้ว มึงเจอกูเนี่ย
แต่ผมผมก็จะแต่ผมอยากแค่เจ็ดสิบไงเพราะว่ามันแปดสิบมันเยอะครับ
ที่จะต่อเป็นกระหล่ำเลย
ไม่ผมผมผมเอาจริงๆคือแก๊งผมก็มีภาระอยู่ด้วยครับ ที่ต้องจ่ายอะ
กูรู้ไงกูรู้กูเพิ่งไปคุยกับพวกมึงมาไงกูก็รู้ว่ามึงต้องทำอะไรต่ออ่ะแต่นี่มันสงครามเว้ย
อ่าแล้วก็ใครแพ้เออเท่าไหร่ก็เดี๋ยวทาง ที ซี จะให้กล่องเยียวยาด้วยครับ แต่ก็ต้องรอหน่อยนะว่าเสร็จเมื่อไหร่ตามจำนวนคนเอ๋อนะครับ
มึงคุยกับแจ็คเลยมึงคุยกับแจ็คเลยกูช่วยได้เต็มที่แล้วเนี้ย
ผมเอาแปดสิบครับเหมือนเดิม คือผมจะได้ที่ผมเลือกแปดสิบแบบ max สุด เพราะว่าฝั่งลักกี้น่าจะถ้าถ้าจบอันเนี้ยน่าจะต้องสั่งสอนแก๊งตัวเองบ้างแล้วว่า เวลาเจรจามันต้องพูดคุยไงถึงจะไม่โดนเยอะ ไม่ใช่มาทำตัวห้าวที่ไหนก็ได้ ในขณะที่มึงก็ยังอยู่แก๊งอื่นอ่ะ ยังอยู่ในแก๊งเขาอ่ะ
ถ้ามึงสั่งสอนไม่ได้กูสั่งสอนแม่งเองไอ้เหี้ยนั่นอ่ะกูเอาแม่งเอง
เขาไม่พอใจนะเขาลงไปนอนงอแงแล้วครับ
ไม่มีความสลดอะไรเลยครับมาหน้าบ้านผม support ยันพวก สิ่งที่เขาต้องการมันคือผมไม่ไม่คิดที่แบบจะไปเอาเขาด้วยไปตีเขาด้วย ผมเข้ามาผมยังงงอยู่เลยถามพี่ผมได้ เขาพูดทิ้งท้ายเสร็จแล้วเขาขึ้นรถไปบอกว่า เดี๋ยวถ้าแก๊งกูแพ้มึงเจอกูอะไรสักอย่างหนึ่งแหละ ผมว่าแปดสิบใบนี่ก็เหมาะสมแล้วนะ
พี่ตีครับพี่
อืม
ผมเข้าใจนะพี่เรื่องที่พี่อยากจะเล่นแปดสิบใบอะ แต่ต้นเรื่องจริงๆแล้วจุกก็ไปกวนประสาทเขาก่อนด้วยพี่ ผมเข้าใจหมดอะเรื่องที่คนในคนในแก๊งผมทำแบบไม่ดีอะ เรื่องคำพูดอะไรอย่างเงี้ย แต่จุกเองก็มีส่วนผิดหรือเปล่าครับพี่
อ่ะแล้วมันไม่มันก็กวนส้นตีนเหมือนกันไงคือต่างคนต่างมากวนส้นตีนใส่กันอ่ะ คนกวนส้นตีนใส่กันอ่ะ
อุ้มกูดิอุ้มกูดิกูจะ
มึงไปคุยกับแจ็คเองนู่น กูยังไงก็ได้ สรุปไงก็ได้
ไม่ใช่ท่านี้สัตว์ ตามตามนั้นเลยครับผมต้องการแปดสิบใบ แล้วแบบไม่เรียกอะไรเพิ่มด้วยก็ได้
ถ้าข้อเสนอนี้ ที ที มองว่าโอเคนะครับสำหรับ ที ซี อ่ะอยู่ที่ทาง LK โอเคหรือเปล่า เพราะว่าทาง JK บอกแล้วว่าจะจบนี้ไม่เรียกอะไรครับ แล้วมูลค่าบัตรประกัน แปดสิบ ใบจะอยู่ที่ราวๆยี่สิบล้านครับ ซึ่งทั้งสองแก๊งเป็นสี่จักรพรรดิซึ่งเป็น top สุดของเมืองแล้วครับ อันนี้สำหรับผมนะ
อ๋อแล้วถ้าถ้าถ้าขอจบนี้จะเสียเท่าไหร่ครับ
ไม่มีเสียครับ ตีจบคือจบเลยอ๋อถ้าเขาจบก่อนหน้านั้นใช่ไหมครับ
ไม่ผม ถ้าผมขอจบตอนนี้เลยผมจะเสียอะไรบ้างครับ
อันนั้นก็ต่อรองกันเองเลยครับ
กูไม่อยากได้เงินเว้ยกูไม่อยากได้เงินเลยไอ้เหี้ยจริงๆไม่ไม่สำคัญเลยไอ้เหี้ยของแบบพวกมึงอ่ะ
เอางี้ครับ เจ็ดสิบ ตามที่ขอเลย
เจ็ดสิบใบใช่ไหมครับ
ใช่
โอเคครับงั้นยินดีเลยครับ
งั้นทาง ที ซี เป็นพยานนะครับ ก็คือหลังจากนี้ JK กับ LK ทำการ story กันทั้งหมด เจ็ดสิบ ใบนะครับ หลังจบทั้งคู่จะมี protect ให้นะครับ แล้วก็จะเริ่มตีกันวันไหนครับ เริ่มเลยไหม
เริ่มไปแล้วครับ
งั้นเริ่มนั้นนั้นเล่นต่อได้เลยครับ แล้วก็หลังจากที่ใครครบแล้วก็
นับไหมไอ้ไม่กี่เคสก่อนหน้าเนี้ย
ปะเอาสุดเลยพี่ reset เลยดีกว่า
นะครับ เพราะว่าคุณไม่มาคุยก่อนครับ เราจะนับหลังจากที่เจรจาทั้งหมดเท่านั้น
ก็สมมติมันมีนอกเหนือจากเจ็ดสิบใบครับ
ก็ถ้าเขาก็อย่างที่บอกครับว่าเราไม่สามารถควบคุมได้ขนาดนั้นนะครับ ถ้าคิดว่าครบแล้วหรือเกินมาเคสหนึ่งก็ต้องตามนั้นครับ หรือหกสิบเก้าถ้าทาง เจ เค ยอมก็ต้องตามมันต้องหน้างานนะครับ ว่าตอนนั้นมันเลยหรือมันขาดหรือมันอะไร เพราะว่าเดี๋ยวพังผมก็จะพยายามนับเหมือนกัน โอเคไหมครับทั้งสองทั้งสองแก๊ง
ที่เอาเจ็ดสิบใบเพราะว่าผมว่าถ้าจบไปเลยมันก็ไม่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 เกิดอะไรกับคนที่ที่มันก่อไว้อะ
กูอยากได้มันอะอยากได้เหี้ยนั่นอะ
งั้นก็ตามนี้ครับ
ตามนี้ครับ
ชอบหน้าหัวทอง
ตามนี้โอเคยืนยันยืนยันตามนี้นะครับ
ครับตามนี้ครับ
โอเคครับตามนี้ครับเชิญเลยครับขอให้สนุกครับ
ครับ
จะห้ามตีกันใช่ไหมครับ
เจ๊มันไม่อยู่หน้าจอ
เคสเก่าเราเออ
ไม่ได้
เคสเก่าเราอ่ะเราเออ
เออถ้าอย่างนั้นแม่งปล่อยไว้แบบนี้มันไม่อยู่เดี๋ยวมันก็เออว่าไม่ต้องอุ้มก็ได้ปะ
มันมา
กดเคสอยู่แล้วอ่ะ
ว่าอะไร
เคสเก่าเคสเก่าที่เราแบบมันเหลือสิบ
อะไรนะ
นาทีเงี้ยมันเออหมดเลยพี่ตำรวจไล่เราไม่ได้ ตอนนั้นคนเราเยอะเคสใหม่เราเกมเนี่ยพี่
ไอ้เหี้ยฟุกนี่แอคใหญ่นะมึงไอ้สัตว์
ไม่ค่อย สวย
เคสเก่าเราเออหมดเลย
พูดคำจาไม่สวยเลยว่ะ
เคสเนี้ย
ไอ้หนุ่มแรงจังอ่ะเฮีย
มาคันหนึ่งนะพี่
สายความ
เอาเป็นไงบ้าง
สี่แปดหน้าโรงพยาบาลคันหนึ่งพี่ขับไปกระดาษ
ก็เรื่อยๆพี่เกมบ้างอะไรบ้าง
ออกออกมาปุ๊บด่ากูปั๊บ
แผนต่อยตำรวจแล้วก็มาช่วยเพื่อนนะ
ส่งมาแล้วออก
ขึ้นไปอู่ข้าง
เลย
กระดาษพี่ตีครับ
เอาตาย
เจ้าหน้าที่แล้วก็
เป็นไงกูบอกแล้วไหวความ
เจ้าหน้าที่แต่
ยังไง
แรงไง
จะกลับบ้านครับพี่เส้นหน้า
โดนเกียวแล้วก็มาช่วยเพื่อน
หน้าบ้านเลสครับเส้นหน้าบ้านเลสอะพี่
เจ้าหน้าที่เรือนจำตีตำแหน่งออกมา
ขับกลับบ้านพี่มันขับกลับบ้านครับ
แล้วพี่ว่าพี่ตีเขาโดนเซ็ตหยอก
ตีมันต่อใช่ไหมพี่
ต่อดิไอ้พันทั้งหมด
จะยิงซุยาด้วยดิ
ใครเปิดประกันเสียครบเจ็ดสิบใบก่อนคนนั้นแพ้
ที่ว่าผ่านมาไม่นับหรือว่านับ
เริ่มใหม่
โอเค
บอกทุกคนด้วย
พี่ เริ่มใหม่หลังจากนี้
เลยเริ่มได้เลยหลังจากนี้
โอเค
เซ็ตของเลยมึงเรียกเพื่อนรวมบ้านดิ
มันอยู่หน้าบ้านพี่
อยู่บ้านเล่นแล้วไปไหนต่อโมโห
บ้านมาแล้วพี่มันกลับบ้านมาตอนนี้มันรวมหน้าบ้านครับ
น่าจะอุ้มอยู่ป่ะพี่
ผมบัมมันหน้าบ้านสุดหมด
แม่งไม่ตาม
เดี๋ยวผมออกมาแล้วนี่
กูไม่ข้าวป่ะเพื่อน
ไม่มี
อะไรไว้เจ๊
ที่นี่คือ Familie City มันคิดและดูดีกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า เจ เค City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของไอ้พวกลุงหมาที่เขาข้างว่าตนไม่